พอเรามาอีกยุคหนึ่งก็จะนับถือพุทธศาสนานะคะก็จะตั้งพระพุทธรูปเอาไว้โบราณดังนั้นฐานตรงนี้ถือว่าเป็นของเก่าแก่โบราณโบราณเลยตั้งแต่สร้างองค์ปราสาทมาเลยเป็นที่ตั้งของเทพเจ้าทุกพระองค์อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีแต่พราหมณ์ชั้นสูงที่จะมาทำพิธีกรรมมีกษัตริย์มีเชื้อพระวงศ์ที่จะต้องมาทำพิธีกรรมในห้องนี้นะคะดังนั้นห้องนี้ถือว่าเป็น
ห้องศักดิ์สิทธิ์
ปรางประธานห้องศักดิ์สิทธิ์นะคะตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเขานะ จ้า อธิษฐานเขานะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมา เป็นบันไดเล็กๆ ทีนี้ก็จะเป็นตัวองค์ปราสาทนะคะ องค์ปราสาทนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าองค์ด้วยกันนะคะ องค์กึ่งกลาง เสร็จแล้วก็จะเป็นทั้งสี่ทิศนะคะเปรียบประดุจดังว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ห้าลูกหรือ ปัญจสิงขรนะคะก็ได้นะคะปัญจคีรีก็ได้นะ ถือว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั่นเองของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่เมื่อมาแล้วก็จะได้มากราบเทพเจ้าได้ทั้งห้าพระองค์นะคะนั่นเอง อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะ เดี๋ยวเราเดินมาดูนะคะ หลังแรกนี้ก็จะเป็น หลังแรกเนี่ยนะคะที่มีปรากฏว่ามีอักษรธรรมหรืออักษรลาวนะคะอักษรธรรมลาวเนี่ย นะคะว่าเคยมีการรบทัพจับศึกมีการมาพักศึกสงครามที่นี่แล้วก็มีการจดจารึกเอาไว้ต่างๆนะคะแล้วก็เป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นพระพุทธศาสนาอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะมันเป็นยุคเป็นสมัยยุคหนึ่งก็จะเป็นขอมเรืองอำนาจนะคะยุคหนึ่งก็จะเป็นขอมเป็น บูชาพระศิวะไปนะคะอีกยุคหนึ่ง นะคะเมื่อทิ้งรกร้างมาแล้วนะคะมีผู้คนเข้ามา แล้วก็มีการนับถือพุทธศาสนาขึ้นมาแล้วก็มีใคร ได้ทำพิธีกรรมต่อแล้วโน่นนี่นั่นต่อนะคะแล้วก็ได้เกิดการเสื่อมไปก็จะมีพุทธศาสนาเข้ามาก็จะดัดแปลงเป็นนำพระพุทธรูปเข้ามาโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นอักษรธรรมนะคะก็ถือว่า เป็น อ่า เป็นในลักษณะของ จารึกนะคะที่สำคัญ แล้วก็ด้านในนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับ สักการะบูชาเทพเจ้าเนาะ นี่ นะคะเราก็ลองคิดดูซิว่าที่ตรงนี้เคยเป็นที่ตั้งของเทพเจ้าอยู่กี่พระองค์แล้วนะคะ แล้วก็มานมนานขนาดใดนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่นับเป็นพันปีแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เหลือเกินเนาะ